ได้ดีมากกว่า
ครับ
ผู้คนที่อยู่ในสภานะแต่งานของคุณหมอนี่จะมากกว่าสสในสภาเขาอีกมั้งเนี่ย
ครับ ครับก็สสเขาไปทำไงครับอาจารย์ครับ เราก็เลยต้องทำหน้าที่ตรงนี้แทนสสเขาหนึ่งใบเนี่ย เราจะสังเกตดูว่าอำนาจต่อรองอยู่ที่นายกรัฐมนตรี อาจารย์จะสังเกตนะครับว่า
อืม
รอบนี้มุ้งต่างๆมุ้งการเมืองต่างๆมีอยู่เหมือนกันแต่ไม่มีอำนาจต่อรอง นายกอยากจะเอาใครเป็นรัฐมนตรีก็ได้สังเกตดูนะครับเพราะทุกทีถ้าเป็นระบบบัตรสองใบเนื่องจากว่าหัวหน้ามุ้งเขาจ่ายเงินดูแลสส เขาจึงมีอำนาจต่อรองเขาจะสามารถต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีได้ แต่บัตรหนึ่งใบเนี่ยต่อให้มีมุ้งก็แล้วแต่ไม่ค่อยมีอำนาจต่อรองเพราะคนพวกนี้มาจากกระแสนิยมของท่านนายกหรือหัวหน้าพรรคหรือกระแสนิยมของพรรค คุณต้องทำให้ประชาชนประทับใจประชาชนถึงจะเลือกพวกคุณ แต่ถ้าบัตรสองใบมันเกิดจากโครงข่ายหัวคะแนนไม่ได้เกิดจากกระแสแห่งความดีเมื่อเป็นโครงข่ายหัวคะแนนเนี่ยไม่ว่าจะทำดีทำชั่วอย่างไรก็แล้วแต่ยุบสภาเขาไม่แคร์ บัตรสองใบไม่กลัวการยุบสภายุบสภาก็ได้เงินมาเยอะเลยเพราะทุกคนต้องเอาเงินมาให้เพื่อให้ตัวเองไปทำหน้าที่และบางคนมาซื้อสสไปอีก บัตรสองใบสสเลยไม่ค่อยกลัวเรื่องการยุบสภาเพราะได้เงิน แล้วสุดท้ายเลือกกี่ครั้งหน้าเก่าๆก็เข้ามาเพราะเขาใช้โครงข่ายหัวคะแนน แต่ถ้าบัตรหนึ่งใบพวกนี้จะกลัวการยุบสภา เพราะยุบสภาไม่รู้ว่าคะแนนที่ของพรรคจะดีไหมยิ่งพรรคไหนทุจริตขี้โกงท่านนายกยุบสภากระแสไม่ดีหายไปเยอะเลยนะฮะหายไปข้อเลยนะฮะ ดังนั้นนี่จึงเป็นการระบบที่เรียกว่าปฏิรูปการเมือง ให้นักการเมืองทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเพื่อให้เกิดกระแสนิยมตลอดและผมมองว่าในระยะยาวแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศนั้นผมมองว่าทักษะการใช้ฝีมือการคุมหัวคะแนนการใช้เงินคุณทักษิณเหนือกว่า แล้วก็ผมก็เชื่อว่า พรรคเพื่อไทยเหนือกว่าพลังประชารัฐ เพราะ อย่างที่เห็นนะ ทักษะการโกงเก่งกว่า ไม่ว่าจะพรรคพลังประชารัฐจะวางกลยุทธ์ยังไงก็ไม่มีทาง ยิ่งขนาดนี้ พูดง่ายๆคือร้อยเอกธรรมนัสมีปัญหากับพลเอกประยุทธ์ แล้วพลเอกประวิตรก็มาโอ้ร้อยเอกธรรมนัสมันให้เห็นถึงความสั่นคลอนของระบบพรรคพลังประชารัฐยิ่งคุณสั่นคลอนคุณยิ่งเสียเปรียบ
อืม
ระบบบัตรสองใบพรรคต้องเป็นเอกภาพสูงมากแล้วก็คุมได้หมดทุกอย่างคุมได้หมดทุกบุ๊ก
อืม
แต่วันนี้คุณสั่นคลอนแล้วเนี่ยคุณเสียเปรียบเขาฮะ
อย่างนั้นแสดงว่าพรรคนึงเนี่ยพรรคความเป็นพรรคเนี่ย มันก็เหมือนกับ กำหนดกรอบความคิดของมนุษย์ให้ ต้องอยู่ในกรอบนั่นแหละต้องเป็นไปอย่างตามมติของหมู่นั่นแหละอิสระไม่ได้เลยอย่างนั้นนะ
ครับ ผม นมัสการอาจารย์ประสบการณ์ผมมันอยู่ที่ผู้นำ
อืม
ถ้าผู้นำมีความคิดในเชิงประเทศลูกพรรคก็จะความคิดต้องเป็นในเชิงประเทศ เพราะความคิดของผู้นำจะเป็นตัวกรอบในการกำหนดความคิดของลูกทีม ถ้าผู้นำคิดแค่ประโยชน์ของพรรคทุกคนก็คิดได้แค่นี้เพราะเราจะไปคิดล้ำกับผู้นำไม่ได้
อืม
คือระบบมันถูกสร้างมาอย่างนั้นฮะอาจารย์เราจะไปคิดเหนือผู้นำไม่ได้
อืม คุณหมอมองว่าผู้นำประเทศคนปัจจุบันเนี่ย เหมาะสมที่จะ เหมาะสมกับความดำรงความเป็นผู้นำ ที่จะพาชาติบ้านเมืองให้รอดพ้นจากวิกฤตได้ไหม
ผมมองท่านนายกประยุทธ์เป็นเหรียญสองด้านแล้วกันนะครับอาจารย์ ในเชิงความซื่อสัตย์สุจริตผมยังเชื่อว่าท่านมีความซื่อสัตย์สุจริตเพราะสังเกตดูข้อเรียกร้องหลายอย่างท่านทำนะ อย่างปัญหาเรื่องดาวเทียมที่เราไปเรียกร้องปัญหาเรื่องรถไฟทางคู่ที่เราไปเรียกร้องเนี่ยรู้สึกท่านรับ
ถ้าอยู่แค่พรรคก็จะคิดเฉพาะพรรค
ผมคิดว่าท่านนายกมีความตั้งใจนะผมดูนะฮะ ท่านมีความซื่อสัตย์สุจริตนะอย่างที่ผมย้ำแต่การเมืองมันคือการเมืองมันไม่เหมือนทหาร งั้นบางอย่างมันต้องเรียนรู้ฮะอาจารย์ บางอย่าง ท่านต้องค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วจะรู้ อารมณ์ประชาชนหลายๆเรื่องบางอย่างก็มีความรู้สึกนายกก็ทำไม่ตรงใจประชาชน แต่ท่านอาจจะมีเหตุผลนะฮะอันนี้เราไม่ล่วงเกินท่าน
เอาก็เหมือนกับคุณหมอยัง ออกมาทำงานนอกพรรคเนี่ย ก็จะทำงานให้ประโยชน์กับประชาชนอะไรได้มากกว่าแต่ถ้าเข้าไปพรรคปุ๊บต้องมีข้อจำกัดแล้วต้องทำตามมติพรรคต้องทำตามหัวหน้าพรรคต้อง อะไรไปดูแลสสในพรรคอะไรมันจะมีอะไรเยอะแยะเลยที่ว่ากว่าจะถึงประชาชนนี่ ลิ้นห้อยเลยนะกว่าจะฝ่าด่าน
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ครับ ผมเห็นด้วยกับที่อาจารย์พูดตรงนี้ว่าผมยังถามตัวเองอยู่ว่าถ้าผมยังอยู่เป็นสสณขณะนี้นะแล้วยังอยู่ในพรรคกับผมอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ตรงนี้ ผมทำให้ประชาชนให้ประเทศได้เยอะกว่าเยอะฮะ
อืมใช่เข้าใจได้
ถ้าผมเป็นสสผมทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ผมจะออกมาอันนี้ไม่เห็นด้วยอันนี้ไม่เห็นด้วย
<laughs>
ไม่ได้ นั้นมันจึงทำให้ผมเกิดความคิดว่าเราที่ต้องมารวมกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์สอดคล้องกัน เราต้องสืบสานความเป็นไทยวันนี้พระอาจารย์เห็นว่าคนรุ่นใหม่ถูกปั่นหัวเกลียดประเทศตัวเองเยอะเกลียดพ่อเกลียดแม่เกลียดครูบาอาจารย์ไม่เรียกลุงป้าสืบสานความเป็นไทยและต้องมีความรักในชาติของตัวเอง ผมยืนยันว่าเราต้องสร้างความรู้สึกชาตินิยมให้ได้คือคนไทยต้องรักชาติชาติให้เจริญ และทุนผูกขาดเป็นตัวตามไปสู่ความเหลื่อมล้ำอย่างเช่นคุณผูกขาดดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแพง คุณผูกขาดพลังงาน ราคาน้ำมันแพง คุณผูกขาดไฟฟ้าโรงงานไฟฟ้าแพง งั้นพวกนี้เราต้องแก้ปัญหาเรื่องทุนผูกขาด เราไม่ได้มองว่าในทุนเป็นศัตรูนะแต่สิ่งที่ผูกขาดมันต้องมีการเกลี่ยประโยชน์ให้กับประชาชน แล้วผมก็ยังมองเรื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยนี่มีความจำเป็นในการที่จะผลักดันสิ่งเหล่านี้ไปสู่พี่น้องเกษตรกร แล้วก็อุดมการณ์สุดท้ายก็คือ เรา ต้องยืนด้วยลำแข้งของประเทศ คือที่ผ่านมาเราไปพึ่งพาต่างชาติมากเกิน เราต้องยืนอยู่บนหลักการของการพึ่งพาตนเองอันนี้คือเป้าหมายที่เราเซตไว้เป็นพื้นฐานนะยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะอย่างเช่นเรื่องการปราบโกงการปราบทุจริตเป็นหัวใจสำคัญของประเทศ ผมมองว่าประเทศเราเนี่ยแค่เราปราบทุจริตได้ผมว่าเงินจะลงสู่ คนยากคนจนเยอะ ถ้าเราสามารถปราบการโกงปราบการทุจริตเนี่ย คนเราเวลาคิดมีผลประโยชน์มีการทุจริตขึ้นมานะมันจะคิดเบี่ยงเบนครับพระอาจารย์แต่ถ้าคิดแบบตรงไปตรงมามันจะคิดได้ถูกต้อง งั้น เราต้องจัดการเรื่องการโกงครับนี่คือภาพใหญ่ที่สรุปให้ฟังครับ